ฟังกันนะครับเผื่อว่า FC ทุกท่านนะครับอยากจะ รู้ว่าเรื่องราวต่างๆที่หลายๆคนนำออกมานำเสนอนะครับว่า ก็ดีแล้วครับ นะมันควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมารอพูดกันเวลานี้นะครับนะ เงียบปากเงียบคำนะครับจีบปากจีบคำกันมาเป็น เวลาหลายปีนะครับ พอ ทุกอย่างมันเป็นคดีความนะครับทำให้ลุงป้าต้อง เสียเงินเสียทองนะเยอะแยะมากมาย นะก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะ ลุงคิดว่านะครับ คนอย่างลุงพลนะครับ เพราะสิ่งที่ลุงป้าเจอมานะครับ มันเหมือน การเติมพลังนะครับ การเติมพลังให้ตัวเรานะครับ ให้มีความเข้มแข็ง อดทน ต่อสิ่งที่เราจะต้องเจอในโลกใบนี้นะครับ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทำให้ลุงพลป้าแตนนะครับ ได้รู้จักนะครับว่าในโลกใบนี้ ยังมีคนอีกมากมาย ที่ต้องการกำลังใจ เหมือนอย่างลุงพลป้าแตน เพราะลุงพลป้าแตนมี FC ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลก ที่คอยให้กำลังใจ เป็นอย่างดี ที่ลุงพูดมาโดยตลอดนะครับว่า ลุงพูดมาเสมอนะครับว่าพี่น้อง ครอบครัวนี้นะครับ นอกจากครอบครัวนะครับของลุง กับของแม่น้อง ญาติคนอื่นๆนะครับ มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน เนื่องจากการทำธุรกิจ นะครับร่วมกันแล้วไม่ประสบผลสำเร็จมีข้อกัน ลุงเคยพูดให้ สื่อได้เข้าใจนะครับ ที่มีคนบอกว่าครอบครัวรู้ดีรู้เรื่องนี่แหละครับ รู้เรื่องความเป็นอยู่ในครอบครัวใครเป็นอะไรยังไงนะใครทะเลาะกับใคร นะใครดีกับใครนี่ครอบครัวดี บอกว่าเรื่องคดีไม่เกี่ยว เรื่องคดีมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วครับ ถ้าครอบครัวรู้จัก รัก สามัคคี รู้จักกล้าพูดความจริง ในตอนนั้น ถ้าพูดความจริงนะครับ ไม่มีทางนะครับที่ลุงป้าจะต้องมานะแบกรับภาระอะไรขนาดนี้ ทำไมเมื่อก่อนไม่พูดนะครับ เมื่อก่อนทำไมทำอะไรอยู่ อมสากกระเบือกันอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไง ทำไมต้องปล่อยให้ลุงป้านะครับ ต้องรับชะตากรรมแค่ สองคน ลุงไม่เอาลูกมาเกี่ยวนะครับทำไมต้องเรียกว่าสองคน น้องน้ำมนต์น้องโอมไม่เกี่ยวนะครับน้องยังเด็ก มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ วันนี้นะครับมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นลุงก็จะไม่เอาลูกมาเกี่ยวนะครับ เพราะว่าการที่นะครับลุงป้า ต้องปรึกษากันต้องพูดคุยกันตลอดว่า เราต้องสู้นะแทน เราจะยอมแพ้ ไม่ได้ ในเมื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรา นั่นแหละคือจุด ที่ลุงป้า ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ แต่บรรดาญาติๆนะครับ ไม่มีใครนะครับยื่นมือออกมาการันตีว่า สิ่งที่ลุงป้าถูกกระทำ มันไม่ควรจะเกิด แต่วันนี้ความจริงมันปรากฏนะครับ แม้กระทั่งเรื่องกำแพงบ้าน นะเรื่องราวต่างๆนะ มีคนที่คอยปรามไว้นะครับ มีบุพการีคอยปรามไว้นะ จะเอากันให้เป็นให้ตายนู่นเนี่ยขึ้นลงขึ้นศาลอย่างนู้นอย่างนี้นะ คือมันมีอะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้มันก็เริ่มปรากฏขึ้นมานะครับ ให้สังคมได้เห็นคอยดูไปเรื่อยๆนะครับว่า ทุกคนจะหยุด ที่จะออกมาพูดหรือว่าจะพูดต่อนะครับดูกันไปนะครับ ก็ดูกันไปว่า ทำไมลุงป้าถึงแยกตัวออกมาอยู่ต่างหาก ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจนะจอมปลอม ที่ทำขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ ให้กับไอ้คนคนเดียวนะครับ นะ ให้ลูกชายคนเดียวในครัวนะครับมีหน้ามีตาจนคนอื่นน่ะ ไม่เห็นหัวอะไรเลยนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ลุงเห็นคือสัจธรรมครับ ทำไมลุงถึงไม่อยากทำธุรกิจร่วมกับไอ้แป้งเนี่ย เพราะนิสัยสันดานเป็นแบบนี้นะครับ มันชอบยกตัว เองให้สูงกว่าพ่อแม่ด้วยซ้ำไป พี่น้องทุกคน นะ ไม่ได้อยู่ในกมลสันดานอะไรของมันนะครับ มันจะคอยยกให้ตัวเองอยู่เหนือตลอดนะครับมันคิดว่ามันจบ สูงมาแล้วมันจะมาข่มคนอื่นเขานะ มันคิดผิด มันคิดผิดถ้ามันจะมาข่มลุงนะครับ ลุงไม่ใช่เป็นขี้ข้าใครนะครับ นะ ไม่เคยไปอยู่ใต้อานัตของใครนะครับ เราทำดีเราไม่จำเป็นต้องไปอยู่ใต้อานัตใคร นะถ้าเรื่องที่เราทำเป็นเรื่องดีนะครับทำไปเลยนะครับ ถ้ารู้ว่าเรื่องที่ทำนะครับมันเอารัดเอาเปรียบคนอื่นแล้วจะไปทำเพื่ออะไรนะครับ แต่ไอ้แป้งมันเลือกที่จะทำนะครับ การเอารัดเอาเปรียบพี่สาวนะครับ ทำธุรกิจด้วยกันพี่สาวแค่ไปโพสต์เฟซ นะ ขายธุรกิจที่ทำกันอยู่นะครับ ก็ไปนู่น ฟ้องพ่อแม่ให้มาว่าอีกฝ่ายหนึ่งพี่สาวอีกคนหนึ่ง จนเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะเบาะแว้งกันนะ จากเรื่องเล็กๆนะครับกลายเป็นเรื่องใหญ่ดินพอกหางหมู สะสมในใจกันวันละนิดวันละนิดวันละนิด จนเป็นการ ทำให้ธุรกิจมันแตกแยก นั่นคือที่มาครับนั่นคือที่มา ลุงก็เห็นอยู่ตลอดนะครับ แต่ลุงไม่เคยไม่เข้าไปยุ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขา นะเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเราไม่มี ส่วนได้เสียหรือมีอะไรกับเขาเราก็ไม่จำเป็นนะครับลุงก็ไม่ได้ไปจำเป็นที่จะต้องเข้าไปพูดหรือไปเคลียร์นะเพราะเขาไม่ได้ ขอความคิดเห็นอะไรถ้าเขามาปรึกษาขอความคิดเห็นเราก็บอกได้ แนะนำได้ นะแนะนำนะครับไม่ได้ชี้นำ มันมีอะไรเยอะแยะครับคือ ช่วงนี้นะครับลุงอาจจะพูดอะไรได้ไม่เยอะนะอันนี้ก็เกริ่นให้เห็นว่านี่แหละครับความจริงที่มันเกิดขึ้นในครอบครัว นะมันเริ่มค่อยๆออกมานะ อย่าง น้องเขยนะครับ คนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ เขาเป็นคนพูดน้อยนะครับ เขาเป็นคนพูดน้อยนะครับแต่ต่อยเจ็บ นะพูดน้อยต่อยเจ็บ นะ เขาเป็นคนตระกูลใหญ่นะครับที่อยู่ในครอบครัวนี้นะครับตระกูลของเขาเป็นตระกูลใหญ่นะ ในเขตตำบล